รุก Channel
สวัสดีแฟนๆหมากรุกไทยทุกท่านครับ แม่ห่างหายกันไปหลายวันครับ วันนี้นำบันทึกหมากบุกของ เอ ไอ ครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันเช่นเคยครับ ดำเป็น เอ ไอ ครับ ขาวเป็นผู้เล่น PlayOK อาจจะเปลี่ยนแปลงจากเป็นกระดานจริงมาใช้ระบบโปรแกรมนิดนึงครับ เพราะว่าจะได้ง่ายในการศึกษาครับ ตาเดินแรกครับ ผู้เล่น PlayOK เป็นฝ่ายเปิดเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เลือกเปิดโคนขึ้นมา เอ ไอ เลือกใช้ม้าครับ ดูว่าจะใช้โครงสร้างหมากแบบไหนมาตีกันครับสำหรับคู่นี้ ก็เป็นช่วงเปิดหมากครับ อื้อหือ ช็อตนี้ครับ ผู้เล่น PlayOK ครับ โยนม้ามาเลยครับ โอ้โห ตูมเข้ามาให้ครับ ทำไงดีเนี่ย เอ ไอ โอ้โห เบี้ย โดนสอยครับ โดนแต้มม้าขโมยครับ เอ ไอ เอ ไอ บอกไม่สนครับ เดินโคนผูกเฉยเลย โอ้โห นี่ถ้าไม่ใช่ เอ ไอ นี่อาจจะไม่กล้าเล่นครับ อ่ะ กินเข้ามาครับ โซยไปก่อนเลย เอ ไอ เดินขุนเข้าไป ไล่ อ่ะ ตามสไตล์ม้าขโมยครับ กินเสร็จก็กลับบ้านเราดีกว่าครับ อื้อหือ โดนซะแล้วครับ เอ ไอ ครับ เปิดปีใหม่มาก็โดนเลยครับ <laughs> มา ต่อมายาวๆครับ เอ ไอ เก็บขุนตำแหน่งนี้ อ่ะ ไล่กลับไปก่อนครับ แหม มายืนคาราคาซังอย่างนี้ เอ ไอ บอกไม่ชอบครับ เอ ไอ เสียเบี้ยไปตัวแต่ว่าตัวใหญ่ เอ ไอ พร้อมใช้งานมากกว่า อ่ะ ก็มีข้อได้ข้อเสียครับ ปูเบี้ยคู่ขวาขึ้นมา เอ ไอ ครับ เล่นม้าโยงขวา ปะทะม้าโยงขวาหน่อย เอ ไอ เอ ไอ เลือกใช้แต้มนี้ครับ ดันเบี้ยขึ้นไปครับ ตูมเข้าให้ มีอะไรหรือเปล่าช็อตนี้อาจจะเตรียมทิมเบิงทิมเบี้ยยัดเข้าไปครับ หมากขาวทำไงดีช็อตนี้ ไม่สนครับ ไม่เดินมึงเดินเม็ดด้วยครับ เดินโคนมาลอง อ่า เป็นฐานเม็ดก่อนครับ ในอนาคต ช็อตนี้ เอ ไอ ก็ไม่ใจร้อนครับ ยังไม่ใจร้อนทิมเบี้ยขึ้นไปครับ เดินเม็ดก่อนครับ อ่า เป็นโคนซ้อนเม็ด เปิดเบี้ยก้ามปู ปีกขวาขึ้นมา เอ ไอ เติมครับ อ่ะ ขาวก็เติมเม็ด โอ้โห จังหวะนี้ เอ ไอ ครับผม ยันเบี้ยสูงเข้าไป เปี้ยงเข้าให้ ช็อตนี้เอาไงดี ไม่กลัวครับ เตรียมตัวทำลายโครงสร้างครับ ม้าตัวนี้ครับ เป็นแต้มที่จะใช้ทำลายเบี้ยสูงครับ อ่ะ เดินขึ้นมา เกาะไว้ก่อนครับ เกาะบ่าเกาะไหล่เกาะเอวไว้ก่อน เอ ไอ ทำไง เอ ไอ กินตัดเม็ดหรือเปล่าช็อตนี้ เอ ไอ บอกไม่เอาครับ เอ ไอ เลือกแต้มนี้ครับ อือหือ เหมือน เอ ไอ จะต้องการขยี้อะไรบางอย่าง ดูว่ามีใครเห็นแต้มของ เอ ไอ บ้างครับ สำหรับช็อตนี้ อือหือ บอกเลยครับ เจ็บปวด <laughs> อาจจะเจ็บปวดครับ สำหรับผู้เล่น PlayOK อ่ะ ดูกันยาวๆครับ สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหารครับ แอด อ่า ผู้เล่น PlayOK ครับ พูดขึ้นมาครับ ช็อตนี้ อ่ะ ลอยเบี้ยสูงขึ้นมา เอ ไอ ครับผม ซัดเข้าให้ครับ ไปหนึ่งสโตรกครับ พัว อ่า ใช้โคนกินครับ ไม่มีอะไรครับ ชิวๆ ชิวๆ เอ ไอ ครับผม ขัดเบี้ยไว้ก่อนครับ ขัดเบี้ยหน้าขุน ช็อตนี้ โอ้โห ถ้ากินตัดเข้ามาเกิดอะไรครับเนี่ย โดนซัดมาเข้าให้ครับผม โอ้โห มีศอกเล็กนิดๆหน่อยๆครับ สำหรับ เอ ไอ ครับ อื้อหือ ทำไงดีผู้เล่น PlayOK ช็อตนี้ อ่ะ จังหวะนี้ครับผม แทงสูงมาเลยครับ เปี้ยงเข้าให้ โอ้โห โคนถอยเปล่าช็อตนี้ เอ ไอ หรือจะยังไงครับ ช่วงนี้ช่วงชุลมุนวุ่นวาย เอ ไอ บอกถอยเถยแอด หมากรุก เอ ไอ ไม่มีเกียร์ถอยครับ เอ ไอ ซัดเข้าให้ครับ หนึ่งแลกสองกันเลยครับ ช่วงนี้ เอ ไอ บอกมันเป็นช่วงโปรโมชั่นครับ อือหือ ใช้อะไรกินดี ใช้เรือหรือว่าใช้ม้ากินช็อตนี้ อ่ะ เอ ไอ ตัดสินใจครับ ใช้ม้าครับผม กินเข้าไปเกาะโคนครับ เกาะเบี้ย อือหือ จุกๆกันไปครับ ต้องเป็นช็อตบังคับครับ ให้หมากขาวก็จะต้องถอยไปผูกครับ อือหือ อาจจะช้าครับ หมากจะเริ่มเตี้ยแล้ว โดน เอ ไอ เริ่มกดครับ อื้อหือ ดูครับเนี่ย มีใครเห็นแต้ม เอ ไอ ไหมครับเนี่ย ช็อตนี้ น่าศึกษามากครับ สำหรับแต้มนี้ ก็โดนแยกล่างครับนะ อื้อหือ เจ็บปวดแน่เลย ช็อตนี้ คิดว่า เอ ไอ จะเห็นไหมแต้มนี้ ระดับ เอ ไอ ครับ ไม่เห็นก็บ้าครับ อื้อหือ ดูครับเนี่ยมันแยกล่างได้ครับ ม้าขาดครับ อื้อหือ จุกๆกันไปครับ แต้มนี้ครับ เขวี้ยงม้าไปครับผม ตูมเข้าให้ อ่า ใช้โคนครับ กินกระแทกเข้ามา ดูครับ แต้มนี้ครับ สวย สวยครับผม โอ้โห วางเรือแบบมีอนาคตมากเลยครับสำหรับ เอ ไอ ครับ แต้มนี้ อ่ะ ยังเหนียวอยู่ครับ ผู้เล่น PlayOK บอกยังเหนียวอยู่แอด อืม มา เอ ไอ เติมครับ เติมไม่หยุดเลยครับ อืม กินตัดสลายเข้ามาก่อนครับ โอ้โห ใช้เบี้ยกินจังหวะนี้ โอ้โห ไม่กินก็ เนี่ย ถ้า เอ ไอ หงายมาได้อีกตัวหนึ่งนี่ก็อาจจะจุกครับ ก็เลยต้องเสีย เรียกว่าเบี้ยสวยๆครับ เบี้ยคู่สวยครับ กินตัดออกไปก่อนครับ สลายความรุนแรงของ เอ ไอ ซะหน่อย เอ ไอ เอาไงดีช็อตนี้ ซัดไหมเนี่ย โอ้ เอ ไอ บอกไม่กินครับผม ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมครับเบี้ยตัวนี้ครับ เอ ไอ ครับผมโยกเรือมานี่ อ่า โอ้โห ช็อตนี้ อืม อ่ะ มาดูกันจะทำอะไร เอ ไอ ครับ มีใครเห็นแต้มของ เอ ไอ หรือเปล่าครับ โอ้โห ปล่อยเบี้ยให้ อาจจะในอนาคตอาจจะเอาม้ามายืนนี่ครับผม ก็เหมือนกับเป็นเกาะเพชรเจ็ดสีครับ โอ้โห ร้ายจริงๆครับม้า เลี้ยวมานี่ได้ครับ อืม อ่ะ เดินขุนครับ ผูกเรือไว้ก่อนครับ ไม่ยอมให้ไอบุกเข้ามาง่ายๆครับ ช็อตนี้ครับ มาตามใบสั่งครับ อือหือ ม้าตำแหน่งนี้ครับผม อ่า เรียกว่าประจำจุดไว้ก่อนครับ อื้อหือ ดูครับเนี่ย เลี้ยวมานี่ได้อีก ชุลมุนวุ่นวายครับ หน้าบ้านของหมากสีขาว ช็อตนี้ครับ อ่ะ กระแซะ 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 เข้ามาสิครับ เกาะเรือไว้ก่อนครับ อืม เอ ไอ ครับผม บินม้ามานี่ครับ อืม ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สวยงามครับ ช็อตนี้ คุมโซนหมดเลยครับ อื้อหือ ดูครับเนี่ย เรือก็อาจจะ อืม กระแทก กระซวกไส้นี่ได้อีก โอ้โห เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ช็อตนี้ ช็อตนี้ทำยังไงดีเนี่ย ถ้าเราเป็นหมากสีขาว ผู้เล่นเบอร์เกครับ คิดจนควันออกหูแล้วช็อตนี้ <laughs> โอ้โห เป็นใครก็เหนื่อยครับ หนักหน่วงครับ ไอ้ อ่ะ จังหวะนี้ตัดสินใจเดินม้ามาครับ อาจจะมาไล่เรือครับ แล้วก็อาจจะถามต่อไปเลยครับ ตัดปัญหาครับ ช่วงนี้ปัญหาชีวิตถาโถมเหลือเกินครับ สำหรับผู้เล่น PlayOK อ่ะ ไม่ยอมครับนะ ตามสไตล์ครับ ฟาดไปหนึ่งทีก่อนครับ ดูอาการครับ อ่ะ ฟาดแล้วก็หนีครับ โอ้โห ดูครับที่หนีมีเป็นทุ่งครับ โอ้ นี่มาไม่ได้ครับ อ่ะ ช็อตนี้ครับ อ่ะ หมุนม้ามานี่ กินตัดสลายหมากเข้ามาครับ เม็ดขึ้นอีก อือหือ ไปครับ หลวงพ่อโกยวัดหน้าตั้งต้องมาครับช็อตนี้ ไม่มีศักดิ์สิทธิ์เท่าหลวงพ่อโกยแล้วตอนนี้ สำหรับผู้เล่น PlayOK บอกครับ อ่ะ เดินเรือมานี่ครับ ทำอะไรครับ สำหรับ เอ ไอ มีพิรุธอีกแล้ว อ่ะ เดินขุนมาแอบครับ น่าจะปลอดภัยนะ อือหือ ปลอดภัยหรือเปล่าครับ ม้า เตรียมตัวครับ กระโดดมานี่ครับ อือหือ ม้าตัวนี้นี่ ถอนหมุดออกไปไม่ได้ครับ นะ ทำไงดี เอ ไอ ครับ อือหือ เอ ไอ ครับ เกาะครับ เกาะม้าไว้ก่อนครับ เรียกว่ากระโดดขึ้นหลังม้าเลย เอ ไอ เฮ้ย ยังเหนียวอยู่ครับ อืม ไม่ใช่หมูนะ เอ ไอ อ่า เอาเรือมาผูก ทำไงดีครับ เอ ไอ ตบพวงมาลัยเรือมานี่ เลี้ยวมานี่ อ่ะ โอ้โห ขุนอยู่ไม่สุขแล้วตอนนี้ หลบตากดซะหน่อย ดูครับ มีเบี้ยสองตัวครับ รอประเคนอยู่ อืม โอ้ย อันนี้ก็เป็น เรียกว่าสไตล์เรือหมอนวดครับนะ นี่ครับ สไตล์เรือหมอนวดครับ ดัดหลังไว้ก่อนครับ ช่วงนี้ดูหลังมันตึงๆครับ สำหรับขุนขาว เอ ไอ ครับ นี่ครับ มาตามใบสั่งครับผม โอ้โห จะหนีไปไหนขุนขุนขาว ช็อตนี้อ่ะ สกัดจุดไว้ก่อนครับ สกัดจุดลมปราณ เอ ไอ ไว้ก่อน เอ ไอ กินเปิดเลยครับ ตูมเข้าให้ โอ้โห ดูครับเนี่ย ตำแหน่งครับ เตรียมมา support ครับ อือหือ เส้นนี้ครับ จุกๆกันไปครับ สำหรับหมากขาว โดนเสียบลุกเข้าไปครับ ทำไงดี ก็ต้องกินไปตามระเบียบครับ แหม บทมันถูกเขียนมาอย่างนี้ครับ ขุนขาวบอก โอ้โห แอด ผมไม่มีทางเลือกเลยจริงๆครับ ชีวิตนี้ทางเลือกน้อยเหลือเกินครับ อื้อหือ กินเข้าไปครับ เอ ไอ ครับ เติมโคนเข้าไปครับ อื้อหือ เรียกว่า ปิดประตูบ้านเลยครับ สำหรับ เอ ไอ ครับ อืม ไม่ให้ออกไปแล้วครับผม โอ้โห ดูครับ การปิดล้อมพื้นที่ครับ มาช่วยลูกพี่ก่อนครับ อื้อหือ เหมือนลูกพี่ต้องการความช่วยเหลือ เรือครับ เอ ไอ จับเรือครับ ช็อตนี้ไปไหนดีครับ ไปนี่หรือเปล่าครับ สำหรับเรือ ไปนี่หรือเปล่าครับ อืม ถ้าเราเป็น ถ้าเป็นเราจะมานี่หรือเปล่า อ่า มีใครเห็นแต้ม เอ ไอ หรือเปล่าครับ ช็อตนี้ เอ ไอ บอกมันช้าครับแอด มันต้องทรมานเหยื่อครับ เอ ไอ บอกต้องทรมานเหยื่อครับ กดเลยครับ โอ้โห ลุมกินม้าเลยครับ ช็อตนี้ โอ้โห ทำยังไงดีเนี่ย ถ้าเราเป็นผู้เล่น PlayOK ครับ แทบจะกระอักเป็นลิ่มเลือดเลยช็อตนี้ อ่ะ เอาม้ามาต่อออกดีกว่าครับ ไม่ไหวครับ แรงเหลือเกินครับ ทำยังไงดีครับ เอาไหม เอ ไอ ช็อตนี้ เอาเปล่า เขาเรียกว่ามาอ่อยเหยื่อแล้วครับ เอ ไอ บอกไม่เอาครับ เอ ไอ ส่ายหัวครับช็อตนี้ จับโคนครับผมกระแทกเข้าไปครับ ลุกครับ โอ้โห ลุกด้วยครับ แล้วก็ขู่กินสองด้วยครับ อื้อหือ อะไรนักหนาครับเนี่ยชีวิตนี้ครับ อื้อหือ หนักหน่วงจริงๆช็อตนี้ อ่ะ ถ้าเราเป็นหมากขาวทำยังไงดีครับช็อตนี้ โอ้โห จังหวะนี้ผู้เล่น PlayOK ไม่เลือกถอยจุดนี้ครับ เลือกที่จะมาจุดนี้ครับ อื้อหือ ถือคติที่ว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดครับ โอ้โห แม่ยังจะใช้ได้อยู่ไหมครับสำหรับยุคนี้ คำคมนี้ครับ อื้อหือ ก็ต้องมอบตัวครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ครับ เอ ไอ จับมาครับผม บินมานี่ครับผม อื้อหือ ทุบเป็นที่เรียบร้อยครับ จอดสนิทติดทนนานครับ โอ้โห เข้ารูปลุกจนแบบสวยสุดสดงดงามครับช็อตนี้ ก็นำบันทึกหมากแจ่มๆมาฝาก เอฟ ซี หมากรุกไทยกันครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมเคาะจอเคาะใจครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยครับ เจอกันใหม่ในบันทึกหมากต่อไปครับ